สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ พวกเรามาจากนักศึกษาโครงการพิเศษทุนไอเปกนะครับ กับผมนายพศุตม์ ศักกระทัด สาขาวิชาเทคนิคพลังงานครับ
กับผมนายธาราเทพทับทองหลางสาขาวิชาเทคนิคพลังงานเช่นกันครับผมวันนี้เราอยู่ที่วิทยาลัย ไอ อาร์ พี ซี กับผมมาในวันนี้เพื่อที่มาแนะนำสถานที่ของวิทยาลัย ไอ อาร์ พี ซี ครับผมซึ่งวิทยาลัยนี้ติดหนึ่งในสิบอันดับของวิทยาลัยที่ดี อันดับหนึ่งของประเทศครับผม และยังได้รับรางวัลโล่พระราชทานเช่นกันครับ
ครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะพาไปสักการะ พระวิษณุกรรมก่อนครับ ตามผมมาเลยครับ
สวัสดีครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้เป็นศาลของพระพรหมนะครับ ซึ่งทางท่านถ้าทางท่านได้เห็นนะครับ จุดจุดตรงนี้นะครับจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่สักการะของวิทยาลัยของเรานะครับผม ต่อมานะครับถ้าท่านเห็นทางฝั่งนั้นนะครับผมฝั่งนั้นจะเป็นศาลของท่านวิษณุพรหมนะครับซึ่งก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราชาว ไอ อาร์ พี ซี มาสักการะเช่นกันครับผม ส่วนตรงนี้นะครับทางด้านหลังของเรานะครับเป็นพระพุทธประสิทธิ์ประสิทธิเทพครับผม เป็นองค์หลวงพ่อประจำวิทยาลัยของเรานะครับโดยการทำกิจกรรมเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาหรือว่าการจัดงานต่างๆที่เป็นการเข้าพรรษาหรืออะไรพวกนั้นนะครับผมก็จะใช้พระท่านนี้องค์นี้นะครับเป็นศูนย์รวมการไหว้การเคารพนับถือ ในส่วนของตรงนี้ครับ
ต่อไปนะครับ
ของวิทยาลัยเรา
ทางด้านหลังผมนะครับ เรียกว่าตึกอำนวยการครับ หรือว่าที่นักศึกษา ไอ อาร์ พี ซี เราเรียกติดปากนะครับ ก็คือ ตึกกลางนะครับ ซึ่งตึกกลางเนี่ยจะเป็นตึกที่ไว้สำหรับ การประชุมหรือว่าการจัดนิเทศต่างๆนะครับ ก็จะมาจัดที่ ตึกอำนวยการ
ต่อมานะครับทางหลังของพวกเรานี่นะครับเป็นตึกยิมเนเซียมนะครับหรือว่าเป็นโรงยิมนะครับที่ว่าใช้ในการออกกำลังกายต่างๆไม่ว่าเป็นการเล่นบาสเล่นตีแบดหรือว่าการทำกิจกรรมออกกำลังกายของคาบชั่วโมงกิจกรรม ไม่ว่าเป็นการกิจกรรมนอกสถานที่ในสถานที่หรือว่าเป็นกิจกรรม ของวิชาพละศึกษานั่นเองครับผม
ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะครับ ไว้สำหรับ อ่าไม่ว่าจะเป็น ยกน้ำหนัก หรือว่าเล่น เล่น bodyweight นะครับ ก็สามารถมาเล่นห้องนี้ได้นะครับ ซึ่งทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีห้องดนตรีด้วย แต่ว่าเนื่องด้วยเวลานี้มืดแล้วนะครับ ห้องดนตรีอ่ะได้ปิดไปแล้ว ไว้ถ้ามีโอกาสเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
ตรงที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าถนนเส้นกลางที่ตัดผ่านลานจอดรถสำหรับบุคลากรภายนอกที่มาติดต่อ เกี่ยวกับวิทยาลัยของเรานะครับ และสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ตึกที่ท่านเห็นอยู่ ทางเราเรียกว่าตึกของช่างกลครับผม โดยที่ห้องที่ท่านเห็นอยู่ห้องแรกนะครับ เป็นห้องเขียนแบบคอมพิวเตอร์เทคนิคครับผม ต่อมาครับผม ตรงนี้เป็นห้องปฏิบัติการ ซี เอ็น ซี ที่ใช้ในการตัด จำพวกเหล็กหรือไม้ครับผม และตรงต่อไปนะครับ เป็นห้องฝึกงานปฏิบัติงาน งานพวกงานกิจกรรมกลางแจ้ง เป็นงานเกี่ยวกับงานเชื่อม งานตะไบ งานกลึงอะไรพวกนั้นครับผม
ครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ คืออาคารห้าครับ เป็นตึก ที่นักศึกษาเรียกติดปากว่าตึกเคมีนะครับ จะประกอบด้วยห้องแรกเลย Smart Room ห้องปิโตรเคมี ห้องพลังงาน และทางด้านหลังนะครับ จะเป็นของแผนกช่างยนต์นะครับ ตึกห้านอกจากจะเป็นตึกเรียนแล้วนะครับ ยังจะเป็นหอพักนักศึกษาของพวกเราด้วยนะครับ
ตรงตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะครับ เป็นสถานพยาบาลนะครับ หรือเป็นห้องพยาบาลนะครับ ซึ่งอยู่ทางข้างหลังของช็อปไอมาร์ทนะครับผม โดยสถานที่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่านักเรียนจะเป็นอะไรมา คือคุณก็สามารถเข้ามาใช้บริการห้องพยาบาลห้องนี้ได้ครับ ไม่ว่าเป็นบาดเจ็บรถล้ม หรือว่าท้องเสียว่าอาหารเป็นพิษอะไรก็ช่างครับผม โดยที่ว่าตรงส่วนนี้นะครับ จะมีพยาบาลประจำอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ต่อมานะครับ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ทางล่างเป็นโรงอาหารสองครับผม เป็นโรงอาหารที่ว่าเราชาว ไอ อาร์ พี ซี มากินอาหารพักเที่ยงและตอนเช้ากันครับผม ต่อมาและส่วนของทางด้านบนนะครับ เป็นส่วนของหอพักนักศึกษาในนะครับ หรือนักศึกษาภายใน ไม่ว่าเป็นภายในโครงการหรือนักศึกษาปกตินะครับ ก็สามารถเข้ามาอยู่ได้ครับผม
ทางด้านขวามือนะครับ คือ ไอมาร์ทครับ หรือว่าเป็นร้านสวัสสวัสดิการของ นักศึกษา ไอ อาร์ พี ซี นะครับ คือด้านในเนี่ยจะขายไม่ว่าจะเป็นของใช้ หรือว่าของกินนะครับ ซึ่งตอนนี้มันปิดแล้ว ไว้ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายข้างในให้ดูนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิตติราช หินประกอบครับ
ผมนายชยกรตั้งเจริญครับ วันนี้เรามาแนะนำสถานที่ใน วิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือสสนามฟุตบอลนะครับ ซึ่งข้างๆก็จะมีลู่วิ่งด้วยนะครับ ซึ่งลู่วิ่งเนี้ยได้รับมาตรฐาน จริงนะครับ คือความยาว แปดร้อย เมตรครับ
ส่วนสนามบอลก็จะเป็นของปตทที่ว่าสนับสนุนในการสร้างนะครับ ก็จะมีเด็กไอเปกแล้วก็เด็กรุ่นอื่นๆคอยมาเล่นกันตอนเย็นครับ